เดาออกไหมฮะว่าวันนี้เราจะมาเล่นตัวอะไรกันฮะ นี่ทำอย่างนี้อันนี้มันจะมีข้างล่างเราก็จะโปะเข้าไปอย่างนี้ ใช่ฮะวันนี้เราจะมาเล่นตัวผีปอบกันฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยคุณผู้ชม เขาเรียกว่าเราทำซูชิอยู่นะฮะ นะซูชิต้องมีอะไรฮะต้องมีข้าวใช่ไหมฮะแล้วก็มีแล้วปลาดิบนะฮะ นะฮะซึ่ง มันก็สอดคล้องกับตัวละครตัวหนึ่งนะฮะ <laughs> ได้ฉายาว่าซาซิมิ แห่งโปเกมอนยูไนท์ซาซิมิแห่งโปเกมอนยูไนท์ว่าสั้นอะไรวะเนี่ย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมโปเกมอนยูไนท์นะฮะแล้วก็อยู่กันในช่องนี้นะครับผมแน่นอนซาซิมิแห่งโปเกมอนยูไนท์นะฮะหนีไม่พ้นเกียราดอส <laughs> ฉันงงคุณผู้ชมมากทำไมตั้งฉายานี้ให้น้องนี่มันลูกรักฉันเลยนะฮะคุณผู้ชมโอเคนี่จ้าตัวนี้นะฮะระดับความยากของน้องอยู่ที่ระดับกลางนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเข้าไปดูความสามารถคร่าวๆของน้องกันเลยดีกว่านะครับผมโอเค น้องนะฮะมี skin แค่อันเดียวน้ำตาจะไหลไปเลยแล้วกัน skin นี้มีคนตั้งชื่อให้น้องด้วยนะว่าเป็น skin กุ้งแช่ <laughs> กุ้งแช่มันพ้องเสียงมาจากคำว่าตุ้งแช่อะไรเงี้ยเพราะว่า มันมาช่วงอันนี้พอดีคุณผู้ชมช่วงเทศกาลตรุษจีนนะฮะคร่าวๆข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครนี้นะฮะน้องวิวัฒนาการมาจากหอยยิง <laughs> เยอะโคตรดิน กระเดวกระเดวเวอร์คุณผู้ชมครับการวิวัฒนาการของตัวนี้นะฮะจะต้องตี dunk คิวใดๆก็ตามนะฮะทำยังไงก็ได้ให้เกรดเนี่ยมันขึ้นเร็วที่สุดนะฮะหรือถ้าสมมติเกรดขึ้นไม่เร็วที่สุดก็เลเวล7นะครับผมซึ่งนานมากกว่าจะเลเวล7นะฮะเราใช้วิธีโกงโดยการเพิ่มเวลกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> หลักๆน้องจะแบ่งได้เป็น2สายนะครับสายแรกนะฮะออกลมหายใจมังกรควบคู่กับปีนน้ำตกนั่นเองนะฮะสายนี้ ตั้งชื่อว่าอะไรดี <laughs> เรือยสถาน โลภะไหมเอาเป็นว่าสายที่1คือออกคู่กัน2อันนี้นะครับผมคอมโบก็จะเป็นประมาณว่าแบบใช้ปีน้ำตกไป1 2 3เห็นไหมครั้งที่3มันจะเด้งขึ้นนะฮะคุณผู้ชมสร้าง stun ให้กับฝั่งศัตรูนะครับตามด้วยลมหายใจมังกรมันจะทำให้ตีเร็วขึ้นและแรงขึ้นมากๆนะฮะโอเคดูนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บอ้าวใช้ไม่โดน <laughs> อย่าอะไรวะเนี่ยแล้วมึงนะ1 2 3ใช้ไม่โดนด้วยนี่ไงคุณผู้ชมเห็นไหมตีเร็วขึ้นนะฮะแต่สุดท้ายฉันก็ตายนี่มันคืออะไร <laughs> อันนี้คือสายแรกนะครับผมของตัวนี้นะฮะ ต่อมาคือสายที่2นั่นเองออก Aqua Tail ควบคู่กับเด้งกลับนะครับเอาจริงสายนี้ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะครับผมเด้งกลับนะฮะก็กดค้างครับผมแล้วก็เด้งไปที่ไหนก็ได้นะฮะเด้งดึงตึงตึงหย่อนหย่อนตึงตึงหย่อนหย่อนหย่อนตึงตึงอะไรเอ่ยเป็นเต้นดึกพอเหอะเนาะคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมฮะนี่ฮะเราจะใช้เด้งกลับนะฮะปึ๊บแล้วก็ตามด้วย Aqua Tail ประมาณนี้นะครับผม ตีไปเรื่อยๆ จนถ้าสมมติตีครั้งสุดท้ายฮะใช้ Aqua Tail โดนอ่ะมันจะสามารถชาร์จเกจแบบนี้ได้นะครับผมนี่ฮะคุณผู้ชมฮะ1 2 3 4 5ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีเกจขึ้นแล้วก็ สะบัดได้เลยนะฮะประมาณนี้นะครับผมเอาจริงอันแทบจะไม่ได้เล่นสายนี้เลยนะอาจจะใช้พลาดบ้างเป็นบางครั้งนะครับผมส่วนสายที่3นะเป็นสายที่อันใช้มากที่สุดละ รับรองสายที่3มันจะต้องเป็นสายที่ครองโลกนะฮะคุณผู้ชมสายที่3คือสายไขว้นะครับผมมันจะออกไขว้กันระหว่างลมหายใจมังกรกับเด้งกลับนั่นเองนะครับผมโอเคลมหายใจมังกรแล้วก็เด้งกลับนะฮะคอมโบมันก็จะเป็นประมาณว่าแบบใช้เด้งกลับเข้าไปแล้วก็ลมหายใจมังกรแล้วก็พ่นไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าใช้ลมหายใจมังกรโดนมันจะตีเร็วมากๆใช่ไหมคุณผู้ชม นะฮะปืบปืบปืบถ้าสมมติตีปกติที่แบบศัตรูไม่ได้โดนลมหายใจมังกรนะฮะเกียร์ดอสจะตีช้ามากเห็นปะ อ่ะฮะแต่ถ้าสมมติโดนลมหายใจมังกรปุ๊บ เอาปะตีเร็วมากแม่เจ้าคุณพี่ส่วนสุดท้ายนะครับผมคือท่า unite นั่นเองนะฮะ โอเคมุดน้ำแล้วก็ชาร์จเกจแล้วก็บึ้มค่ะ <laughs> เรียบร้อยประมาณนี้อันนี้คือความสามารถทั้งหมดของเกียราดอสนะฮะและต้องบอกย้ำมากๆสายสมดุลอ่ะคุณผู้ชมมันจะ แบ่งได้หลายอย่างนะคุณผู้ชมฮะตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติเป็นสายสมดุลที่เน้นหนักไปทางด้านป้องกันใช่ไหมก็เมตากอสบันกิลาสสมดุลที่เน้นหนักไปทาง damage ก็เนี่ยเช่นตัวนี้นะครับเป็นต้นนะฮะเกียราดอสถ้าเป็นสมดุลที่เน้นหนักไปทางด้านความเร็วนะฮะอาจจะเป็นอัสซัมอะไรอย่างเงี้ยสไตร์ประมาณนี้จริงๆมันแบ่งได้เยอะกว่านี้มากๆนะครับมีมิคิวด้วยอะ โอเคประมาณนี้นะครับผมตัวนี้อย่างที่บอกไปเป็นสมดุลที่เน้นพลังโจมตีนะฮะเพราะฉะนั้นน้องก็จะไม่ถึกเท่าบันกิลาสหรือว่าเมตากอสนะครับผม โอเคทุกคนครับเราจะมาลงในส่วนของมาตรฐานกันนั่นเองนะฮะเนื่องจากอันไม่มีกิราดอสนะแม้ว่าน้องจะเป็นลูกรักของเราแต่เราก็ไม่มีเงินซื้อน้องจริงๆอะค่ะ <laughs> ก่อนที่ตัวเกียราดอสจะเข้ามาใช่ไหมคุณผู้ชมเกียราดอสอะเคยเกือบจะได้เป็น attacker แล้วนะคุณผู้ชมฮะ มันก็มีอยู่2สายว่าน้องจะเป็นสายอะไร คือสมดุลกับ attacker นะฮะตอนแรกก็เชียร์ให้เป็น attacker มากๆเพราะว่าแบบฉันเล่นสมดุล เก่งท้ายตอนประกาศมาอกหักค่ะน้องเป็นสมดุล แต่เอาจริงนะน้องเป็นหนึ่งในตัวที่แบบมีเอกลักษณ์มากๆในเกมนี้นะฮะเพราะว่า ไม่มีใครวิวัฒนาการได้อนาถเท่าตัวนี้อีกแล้วคุณผู้ชม <laughs> เชื่อฉันนะคะวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาเล่นสายไขว้กันนะฮะก็คือสายลมหายใจมังกรกับเด้งกลับนั่นแหละคุณผู้ชมฮะเป็นสายที่รู้สึกว่าอันเชียร์มากมันเป็นอะไรที่ดีมากๆคุณผู้ชมฮะไม่ใช่อะไรใช้ Aqua Tail ไม่เป็นก็ใช้ไอ้ปีน้ำตกก็ไม่เป็นเหมือนกันก็เลยหลุดออกมาเป็นสายไขว้แบบนั้นแหละคุณผู้ชมเอาจริงๆแล้วนะฮะตัวละครที่แบบเล่นสายไขว้แล้วเก่งมากๆอ่ะไม่ได้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคุณผู้ชมโซโลอาร์ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวที่แบบถ้าเล่นสายไขว้สายไขว้นี่หมายถึงสายผสมด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะก็คืออันเดียวกันนั่นแหละนะคุณผู้ชม มันจะเก่งมากๆอ่ะคุณผู้ชมฮะแต่ด้วยความที่อีชันเล่นโซลาอาร์คไม่เป็นนะก็จบอยู่ที่เกียราดอนแล้วกันนะคะ <laughs> โอเคไปกันเลย มาสิจ้า โอเคคุณผู้ชมว่า อันจะวิวัฒนาการได้เลเวลเท่าไหร่ฮะคุณผู้ชม <laughs> มาเลยฮะพี่มาเลยฮะ1 ถึง 7ฮะ1 ถึง 7อ่ะ ดูดิอนาถมาก ซาซิมิแห่งโปเกมอนยูไนเวอร์ และในอนิเมะอ่ะคอยคิงก็คือไม่มีท่าอะไรนอกจากท่าพุ่งชนพ่นน้ำก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เป็นแต่พอวิวัฒนาการปุ๊บเก่งเลยงงเวอร์เกียราดอสอ่ะเป็นตัวละครที่เอาจริงๆนะอันชอบมากๆนะชอบแบบชอบจัดเลยเป็นโปเกมอนที่ไม่รู้ดิในอนิเมะรู้สึกว่าแบบมันเกรงขามมันน่ารักมันฉ่ำนะโอเคลาดได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมมาลมหายใจมังกรออกควบคู่กับเด้งกลับไปเลยนะโดนแน่ไอ้ กบมา <laughs> ล่าสุดเรียกฝั่งตรงข้ามว่าไอ้กบแล้วนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอ่านวิวัฒนาการตอนเลเวล4นะฮะมีใครเดาถูกไหมคะเนี่ย น้องบอกยังไม่ทันได้พิมพ์เลยค่ะพี่ <laughs> แสดงว่าวิวัฒนาการเร็วเกินอะไรครับเนี่ยโอเคตีรัวๆนะครับผม ชามโบะคุณผู้ชม เลิศเวอร์เลิศเวอร์เลิศเวอร์จะ combo นะฮะ1 2เฮ้ยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ้าวพ่นไม่โดนด้วย <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้จะเห็น เกิน มาจ้าเฮ้ย โดนเข้าไป มานี่โดนเป็นหมูเอ้ยโดนครับผมได้คิวละเราเห็นฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงนี้ได้ไหมได้เถอะจ้ะที่รัก โอเคเรียบร้อยเอาจริงๆมันจะมีเกียราดอสสีแดงด้วยป่ะที่แบบเป็นเกียราดอสที่แบบหายากมากนะฮะคุณผู้ชม กระโดดใน3 2เฮ้ยปุ๊บ โดนโดนโดนตายเรียบร้อยคุณผู้ชมฮะไปฮะต้นไม้ของพ่อตามเพื่อนไปติดๆเรียบร้อยช่ำมากเป็นไงบ้างคะสายนี้ต้องครองโลกให้ได้เกียราดอสสู้ๆ แล้วจะประท้วงความยิ่งใหญ่ของเธอในเกมนี้เองนะฮะคืออยากจะบอกว่าโปเกมอนเกียราดอสนะฮะ ในอนิเมะเป็นโปเกมอนที่น่ากลัวแล้วก็น่าเกรงขามมากนะฮะหารู้หรือไม่เข้ามาในเกมนี้ปุ๊บโดนเหยียดทันที <laughs> โดนแบบโดนบูลลี่โดนอบูริจี้หนักเวอร์เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าร่างหนึ่งไร้ประโยชน์มากอีคอยคิงมาจากแกคุณผู้ชม <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะทวงศักดิ์ศรีให้เธอเองเกียราดอสมาฮะอยู่ไหนเลยแล้วกันเพื่อกบคนเดียวเลยเนี่ยรู้ไหม เรียบร้อย ฝั่งตรงข้ามไม่ได้เกิดเลยปะเพราะอะไรเพราะว่าเกียราดอสเป็นโปเกมอนที่เก่งที่สุดในโลกค่ะดิฉันต้องอวยนะเพราะเกียราดอสลูกรักฉันนะ <laughs> น้องเป็นลูกรักฉันนะฉันต้องอวยให้ถึงที่สุดไปเรียบร้อยเห็นไหมคุณผู้ชม ไม่ใช่เกียราดอสนี่คิวกาเบียสคาป้อมไม่ได้นะครับเนี่ย ดูนะโอ้โหโอ้โห ทีมคิวไหมครับเนี่ย อ่ะ ฉันว่าคาบิกอนน่าจะมีประเด็นกับฉันนะคุณผู้ชม โดนไปค่ะ เรียบร้อยช่ำ เห็นไหมคุณผู้ชม ไม่ใช่กิราดอสทำไม่ได้นะคะเนี่ย ไม่ใช่กิราดอสทำไม่ได้นะคะเนี่ยแน่นอนเมื่อกี้ใช้ท่าอยู่ไหน <laughs> อ่ะคุณผู้ชมฮะไหนๆเราก็พูดกันถึงเรื่อง main ตัวละครแล้วฮะคุณผู้ชม main ตัวอะไรกันฮะก็คอมเมนต์กันมาดูได้นะอยากรู้ main ของคุณผู้ชมเหมือนกันในเกมนี้นะฮะสำหรับอ่านเอาจริงๆอ่านก็ไม่ใช่ main ตัวนี้หรอก เพียงแค่ว่าเป็นโปเกมอนที่อ่านชอบและอ่านก็ รอมันเข้าเกมมานานมากฮะแต่พอเข้าเกมแล้วเราก็ไม่ได้เล่นตัวน้องอย่างเป็นจริงเป็นจังสักครั้งเลยเพราะว่าไปอยู่สมดุลทำไมฮะเองเนี่ยไปอยู่ในสายที่เราเล่นไม่เก่งที่สุดด้วยนะฮะคุณผู้ชมตามนั้นแต่ตอนนี้ก็พยายามเล่นได้แล้วนะฮะโดยเฉพาะสายควายนะโคตรแรง โอเคคุณผู้ชมตีไปเรื่อยๆนะฮะ เลนบนก็สู้ๆนะครับผมเลนล่างก็จะพยายามส่งกำลังใจไปให้นะคะ เมื่อกี้มีใครอยู่ตรงนี้ มาจ้ะคุณผู้ชมคือล่าสุดที่อ่านไปดูในอนิเมะอะคือเกียร์ดอสของนัตสึมิปะที่มันสามารถแปลงร่างเป็นเมกาได้อะหุยรู้สึกเก่งเวอร์รู้สึกแบบ อลังการมากนะฮะคือบินได้อะเป็นมังกรที่บินได้แล้วหลังจากที่บินไม่ได้มาหลายซีซั่นซะเหลือเกินอะไรเงี้ยแปลงร่างเป็นเมกาปุ๊บมังกรบินได้อะไรเงี้ยคุณผู้ชมแต่นั้นแพ้พิกาจูมันตัวเท่ามดอะคุณผู้ชมอะ <laughs> ไม่รู้คุณผู้ชมได้ดูซีนนี้หรือเปล่าแต่ฉันได้ดูนะจะแบบ <gasps> มังกรแพ้หนูผีเหรอ หุย อุ้ยอุ้ยมาซีโดนแน่ เรียบร้อยช่ำคุณผู้ชมฮะช่ำฮะ เป็นไง3คนยังเอาไม่ลงอะค่ะบอกเลยพี่เจ๋งแจ๋วเวอร์ ดูดิ เอา object เร็วเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่อาจจะไม่ใช่เร็วที่สุดนะอันนี้รู้ตัวค่ะ <laughs> แต่ไม่ได้เร็วที่สุดนะแต่ก็เร็วนะคุณผู้ชมไม่แย่ไม่แย่นะฮะมาเล่นกิราดอนกันเยอะๆเถอะค่ะ <laughs> อย่าปล่อยน้องให้เป็นตัวละครที่ไม่มีใครเล่นเหมือนน้องตึกอีก10 กว่าวินะครับผม เลโคซ่าก็จะเกิดแล้วนะฮะ เรา ยังไม่เกิดเลยเลนบนนี่มันคืออะไรกันคะเนี่ย <laughs> โอเคเฮ้ย โอเคบินบินบิน บินขึ้นมาแล้วค่ะโอเคฮะเราเอาเลควาซ่าคนเดียวน่าจะไหวปะ เอ้ยมีเพื่อนใจดี2คนโอ้น่ารักสุดอ้าว เหมือนมาเยี่ยมแล้วผ่านไปคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมเคยดูมีมอาบน้ำหน้าหนาวไหมที่เดินผ่านน้ำฮะ เนี่ยเหมือนเพื่อนเราที่ยืนอยู่ข้างบนตรงนี้เลยค่ะ ยืนทำอะไรเนี่ยไม่มาช่วยตีเหรอเพื่อนงงเวอร์ไม่งงจะงงมาก น่าจะชนะนะฮะคุณผู้ชมตานี้ชิวๆเนาะ เลิศเลิศแต่ป้อมเราก็หายไปเยอะเหมือนกันนะ <laughs> เลิศนะฮะก็เลิศอยู่เลิศอยู่นะ กลับมาทันอยู่ไหมเนี่ยทันเถอะ ทันโอเคช่ำโอ้โหแป๊บนึงนะเราหายใจมังกรมันแรงได้ขนาดนี้เลยวะ สงสัยเวลเรานำมากๆนะฮะนำกว่าฝั่งตรงข้ามเยอะไปนะฮะหรือที่เรียกกันว่าเก่งเกินไปค่ะพี่นะฮะ ถ้าไม่ใช่เทรนเนอร์ อย่างฉันกับโปเกมอนคู่ใจอย่างเกียราดอส ทำไม่ได้นะคะเนี่ยโอเคคุณผู้ชมชนะฮะยังไงก็ชนะนะฮะน้องซาซิมิของเรานะฮะรวดเวอร์ก็ประมาณนี้นะครับผมกับโปเกมอนที่ชื่อว่ากิราดอสสายไขว้หรือที่เรียกว่าสายผสมนะฮะชนะไปแบบ MVP คะแนน 88 คะแนนนะฮะซึ่งมันจึ้งมากคุณผู้ชม ขออนุญาตอวยอีกทีหนึ่ง <laughs> เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย